สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับทักษะภาษาไทยระดับชั้นอนุบาลสาม มาอ่านคำพื้นฐานกันเถอะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ครูยุ้ยมีคำศัพท์อะไรมาฝากเด็กๆกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย คำที่หนึ่ง ฝึกอ่านตามครู ตออะตะ ปออูปู ตะปู ตะปู เด็กๆลองอ่านเองสิคะ คำที่สอง ปอเอียเปีย นอโอโน เปียโน เปียโน เปียโนก็เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งค่ะ เสียงไพเราะมากๆเลย เด็กๆลองอ่านสิคะ คำที่สาม วอเอเว ทออีที รวมกัน เวที เวที ตาเด็กๆฝึกอ่านบ้างแล้วค่ะ คำต่อไป สอเอาเสา ฟอไอไฟ เสาไฟ เสาไฟ ตาเด็กๆอ่านให้คุณครูฟังแล้วค่ะ คำต่อไปมีสามพยางค์นะคะ นออานา ลออิลิ กออากา รวมกัน นาลิกา นาลิกา เยี่ยมมากเลยค่ะ และคำสุดท้าย ลออูลู สออีสี ลือสี ลือสี ตาเด็กๆอ่านให้คุณครูฟังบ้าง เยี่ยมเลย มาดูภารกิจวันนี้กันค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือทักษะภาษาไทยหน้าที่สี่ อ่าน เขียนคำตามเส้นประ เติมคำลงในเส้นบรรทัด และภารกิจสุดท้ายนั่นก็คือ วงกลมภาพที่สัมพันธ์กัน มาให้คุณครูดูนะคะ ต่อจากนั้นอย่าลืมระบายสีด้วยนะ ที่สำคัญเมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วย วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ